สอนการเปิดตาที่สามนะคะ ถ้าใครสนใจเรียนรู้ที่จะเปิดตาที่สามนั้น คือกฎหลักๆเลยนะ เราต้องเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติ บวกกับจิตวิญญาณ ธรรมก็คือธรรมะ คือความจริงที่ปรากฏให้เห็น และทำให้เราสามารถที่จะรับรู้ถึงสิ่งนั้นๆได้จากความรู้สึกที่แท้จริงนะ และชาติก็คือชะตา ชะตาก็เหมือนกับวัฏจักรในการดำเนินชีวิตว่าทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเข้าใจหลักของชีวิตแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการ ตื่นรู้ ตื่นรู้ในตัวตนของเราคือตื่นรู้ในเรื่องของ กายก่อน ว่าเราควรจะดูแลสุขภาพร่างกายของเราแบบไหน และตื่นรู้ในเรื่องของ จิต เราจะสร้าง จิตของเรา ให้สงบและให้ว่างได้อย่างไร และ3ก็คือ เราต้องตื่นรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ การที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณได้นั้น เราต้องสร้างสภาวะ จิตของเราให้โปร่งโล่งสบายก่อน คือเราจะนำความรู้สึกที่แท้จริง ที่เขาเรียกว่าบรรจุ ในส่วนลึกของจิตใจได้นั้น เราก็ต้องเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ ใครที่สามารถเข้าใจและเข้าถึงสิ่งนี้ได้ และคุณจะรู้วิธีการ ในช่วงขณะที่เราปฏิบัตินั้นเราจะรู้เองว่าสิ่งที่เรากระทำนั้น ถูกต้องหรือไม่ จากความรู้สึกที่แท้จริงของเรา เพราะฉะนั้น การเรียนรู้ในเรื่องของการเปิดตาที่สามนั้น ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ยากไหม ถ้าเราไม่พร้อมที่จะเรียนรู้แบบ ลึกซึ้ง จากความรู้สึกจริงๆ มันก็ถือว่าการที่เราจะเข้าถึงนั้นมันได้ยาก แต่ถ้าเรารู้และเข้าถึง และรู้สภาวะจิตของเราเอง มันก็เป็นสิ่งที่ สามารถเรียนรู้ได้ ง่าย นั่นคือ ตามความรู้สึกของแต่ละบุคคลเลยนะคะ หมอภาเชื่อว่า จริงๆอ่ะ ทุกอย่าง ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง มันก็ต้องย่อมที่จะเกิดผลลัพธ์ ที่แท้จริงได้ เมื่อเราลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และจดจ่อกับสิ่งนั้นๆนะ สิ่งนี้นะคือสิ่งสำคัญเพราะว่าการที่ เราไม่ได้ฝึกปฏิบัติในเรื่องของการจดจ่อ คือการทำซ้ำๆซ้ำๆการทำซ้ำๆก็เหมือนกันเป็นการเชื่อม โยงกับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เพื่อเข้าถึงภายในของเรา ได้อย่าง มันไม่ใช่ว่าการเข้าถึงแบบผิวเผินนะมันต้องแบบเข้าถึงแบบมัน แน่นแฟ้น มันเป็นเหมือนกับ สิ่งที่ ยึดเหนี่ยวกันในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือว่าอาจจะเป็น กฎแห่งขั้วตรงข้าม เพราะว่าสิ่งเล้าแบบเนี้ย มันจะกระตุ้นภายในและภายนอก ให้เชื่อมสัมพันธ์กันเหมือนที่เรา เรียนรู้ในเรื่องของจักระ จักระเป็น หมอภาคิดว่าจักระนี้เป็นสิ่งที่ว่า ถ้าใครได้เรียนรู้และเข้าถึงจริงๆตื่นรู้ในเรื่องของจักระจริงๆเลยนะ มันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้น นะแล้วเดี๋ยวหมอภาจะ มา เหมือนกับว่า สอนหรือนำเสนอนะในเรื่องของการตื่นรู้ทางกายก่อน แล้วก็ตื่นรู้ ทางจิตและตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และเราจะทำอย่างไรให้จิตของเรา ว่างและสงบได้ มันเป็นเพียงเส้นบางๆ ที่อยู่ขั้ว บวกและขั้วลบ มันอยู่ตรงกลาง ที่บางคนเขาบอกว่าบางครั้งรู้สึกว่า มันเหมือนแบบพอเกิดช่องว่างแค่ นิดเดียวเหมือนกับไปจูนกันได้เนี่ย มันก็เปิดละ จักระ เปิดตาที่สาม เปิด แค่นี้เองค่ะ ทำอะไรให้ ใช้ความรัก นำทางนะคะ เรารัก ที่จะเดินก้าวเดิน แล้วสิ่งนี้ล่ะจะเป็นเหมือนพลังที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ลงมือทำนะคะ รักนะคะจากใจค่ะ